ในโลกยุคปัจจุบันที่เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ ท่ามกลางเสียงที่ดังกึกก้องอยู่ในทุกขณะ เสียงจากการแจ้งเตือน เสียงจากโพสต์ที่ชวนให้คลิก เสียงจากคำวิจารณ์ต่างๆ และเสียงของความคาดหวังที่ดังกระซิบเข้ามาอย่างไม่หยุดหย่อน ทุกครั้งที่เราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เราไม่เพียงแต่เปิดรับข้อมูล แต่กำลังเปิดประตูให้ทั้งโลกทะลักเข้ามารุกรานพื้นที่ภายในใจของเรา ภาพของชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ คลิปไวรัลที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ถ้อยคำทั้งดีและร้ายโยนใส่กันบนโลกออนไลน์ โลกของเรากลายเป็นสนามแข่งขันแห่งความสนใจ ที่ทุกคนต่างส่งสัญญาณออกมาว่า ฉันอยู่ตรงนี้ ท่ามกลางเสียงนับพันนับหมื่นเหล่านั้น เคยมีใครบ้างไหม ที่หยุดและฟังเสียงที่เงียบที่สุด ซึ่งนั่นก็คือเสียงภายในใจของตัวเราเอง ทุกดวงจิตควรจะตระหนักถึงการมีอยู่บนโลกใบนี้ ทุกพลังงานที่เราส่งออกไป มีผลกระทบต่อโลกของเรา โลกก็มีชีวิตมีจิตวิญญาณ โลกร้อนขึ้นทุกๆวินาที และประเด็นหลักที่จะแสดงความคิดเห็นในวันนี้คือการทำสงคราม สงครามไม่ได้มีประโยชน์ต่อสิ่งใดบนโลกใบนี้ มีแต่การทำลายล้าง พวกท่านจะเข่นฆ่ากันเพื่อแย่งสิ่งที่ไม่ได้เป็นของท่านมาตั้งแต่แรกกันทำไม โลกใบนี้ควรจะเต็มไปด้วยความรักความเมตตา เป็นพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายควรส่งให้กับโลกเพื่อสำนึกรู้คุณ จงอย่าหลงลืมตัวตนที่แท้จริงของท่าน กลับไปตั้งคำถามกับตัวท่านเองว่า ท่านเกิดมาเพื่ออะไร บทบาทหน้าที่ของท่านที่มีต่อผู้คนและโลกใบนี้คืออะไร รวมไปถึงบทบาทหน้าที่ที่มีต่อทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ ทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตคืออะไร เพราะทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นพลังงาน ที่ท่านทั้งหลายต้องใช้ประโยชน์เพื่อการดำรงอยู่ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง หากคุณชอบเนื้อหาและวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในวิดีโอถัดไป